เราจะได้เห็นบรรดาแบรนด์ หรือว่าธุรกิจต่างๆ ก็ไปทาบทามเหล่าคนดังไอดอลภูทรเนี่ยมาเป็นพรีเซนเตอร์อยู่บ่อยครั้งนะคะ
อืม
ล่าสุดในฝั่งของเถ้าแก่น้อยก็เช่นเดียวกันค่ะ เดินหน้า idol marketing นะคะ ไปคว้าตัวคุณอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาเป็น brand ambassador เรียบร้อยแล้วค่ะ หวังจะเจาะเปิดประตูเข้าสู่แดนอีสานนะคะ เข้าไปสู่กลุ่มคนรุ่นใหม่ก็คือวัยรุ่นแล้วก็กลุ่มคนวัยทำงานด้วยนะคะสำหรับคุณปรมินทร์ จาวลาผู้อำนวยการสายงานการตลาดบริษัทเถ้าแก่น้อยฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้งจำกัดมหาชนเปิดเผยค่ะ
ลูกสาวออกทีวีอีกแล้ว
ว่าบริษัทได้ใช้กลยุทธ์หลักอย่าง idol marketing ต่อเนื่องเพื่อเชื่อมระหว่างแบรนด์ไปยังผู้บริโภค และก็สร้างการรับรู้ให้แบรนด์เถ้าแก่น้อย เข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคทุกกลุ่มเป้าหมาย โดยใช้ไอดอลแต่ละคนให้เหมาะสมกับผลิตภัณฑ์ และก็เป้าหมายที่จะมุ่งไป ซึ่งเน้นการวางกลยุทธ์ให้ตอบโจทย์ผู้บริโภค รวมไปถึงทำการตลาดเพื่อสร้างสีสันให้แก่วงการตลาดสาหร่าย และสร้างการรับรู้ให้แก่กลุ่มผู้บริโภคคนรุ่นใหม่ที่มีไลฟ์สไตล์หลากหลายนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นภาคอีสานค่ะ
อืม
จึงคาดว่าการเปิดตัวพรีเซนเตอร์ใหม่คุณอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หรือว่าคุณรัตนาพรอุดทุมในครั้งนี้ ถือเป็นการสร้าง brand awareness ที่ช่วยผลักดันยอดขายได้ค่ะ
และก็คาดว่าจะช่วยขยายช่องทางร้านค้าปลีกดั้งเดิมหรือว่า Traditional Trade ของแบรนด์เถ้าแก่น้อยในท้องถิ่นทุกอำเภอ คือให้ครอบคลุมยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในภาคอีสานภาคเหนือตอนล่าง รวมถึงเข้าถึงไลฟ์สไตล์กลุ่มลูกค้าเป้าหมายวัยรุ่นวัยทำงานภาคอีสาน และผู้บริโภคที่ชื่นชอบเพลงลูกทุ่งหมอลำได้มากขึ้นด้วยนะคะ แคมเปญเจาะภาคอีสานครั้งนี้บอกว่าเป็นครั้งแรกของเถ้าแก่น้อยเลยนะคะ ที่เน้นเจาะไลฟ์สไตล์ลูกทุ่ง เพื่อตอกย้ำว่าแบรนด์เถ้าแก่น้อยสามารถเข้าถึงคนทุกกลุ่ม ก็เตรียมสร้างประสบการณ์ใหม่ให้กับผู้บริโภคก็จะมีการจัดกิจกรรมพิเศษมินิคอนเสิร์ต and fan meeting ด้วยนะขณะเดียวกันถือว่าเป็นการขยายช่องทางร้านค้าปลีกดั้งเดิมให้ครอบคลุมทั่วภาคอีสานก็เป็นอีกช่องทางที่มีบทบาทสำคัญค่ะ ปัจจุบันเถ้าแก่น้อยบอกว่ามีส่วนแบ่งตลาดสาหร่ายในช่องทางนี้อยู่ที่ร้อยละสามสิบ
โอ้โห ทุกคนอ่ะลูกสาวอุ๋งอิ๋งออกทีวีอีกแล้ววันนี้นะครับอ่ะที่ช่อง ที เอ็น เอ็น นะครับ เป็นสื่อใหญ่นะครับทุกคนในประเทศไทยเลยพ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนอยากชมคลิปเต็มนะครับ ก็ไปชมดูไปชมได้นะที่ช่องนั้นเลย โอ้โห ทุกคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ อย่างที่บอกว่าออกข่าวเกี่ยวกับตลาดหุ้นเนี่ยเป็นว่าเล่นเลยครับทุกคนเป็น brand ambassador นะครับของสาหร่ายเถ้าแก่น้อยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่บอกนะครับข่าวเขาก็บอกอยู่ว่าเขาอยากจะเจาะนะครับทุกคนกลุ่มเป้าหมายแฟนหมอลำครับทุกคนซึ่งน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยทำให้นะครับทุกคนเกิดความเชื่อมั่นเชื่อถือว่าน้องครับทุกคนจะพาแบรนด์เถ้าแก่น้อยเนี่ยให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นในภาคอีสานแต่จริงๆก็คือรู้จักกันหมดแล้วแหละครับทุกคนแต่ว่าเหมือนกับอยากจะกระตุ้นนะครับทุกคนให้ปลุกนะทุกคนปลุกให้คนอีสานแฟนหมอลำเนี่ยกลับมาทานนะครับสาหร่ายเถ้าแก่น้อยมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับโอ้โหปรบมืออุ๋งอิ๋งเก่งมากๆเลยครับทุกคนแล้วก็อย่างที่บอกว่า ตลอดระยะเวลานะครับทุกคนหนึ่งปีกว่าๆเนี่ยที่น้องก้าวเข้ามาอยู่นะครับทุกคนในวงการหมอลำนะครับน้องครับทุกคนมาสร้างปรากฏการณ์จริงๆให้คนนะครับทั้งภาคอีสานลุกกลับมาดูหมอลำอีกหนึ่งครั้งครับผู้เฒ่าผู้แก่ครับทุกคนที่แบบว่าโอ้อยู่บ้านมานานแล้วเนี่ยยังไม่เคยดูหมอลำมาก่อนเลยก็ อยากจะมาดูอุ๋งอิ๋งครับทุกคนหอบเสื่อหอบโอ้โหที่นอนครับมานอนดูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมานั่งดูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่หน้าเวทีหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วครับทุกคนชื่อเสียงอุ๋งอิ๋งเนี่ยคือดังไกลมากๆและยิ่งพ่วงคำว่าเป็นพรีเซนเตอร์สาหร่ายเถ้าแก่น้อยไปอีกครับทุกคนก็จะทำให้ร้านค้าร้านขายเนี่ยขายสาหร่ายเถ้าแก่น้อยดีขึ้นร้านสะดวกซื้อต่างๆนะครับก็ทำให้แฟนคลับเนี่ยระลึกถึงนะครับแล้วก็อยากจะทานสาหร่ายเถ้าแก่น้อยมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับก็เหมือนตรงกลุ่มเป้าหมายนั่นเองนะอุ๋งอิ๋งก็คือดึงคนดูได้นี่คือของแท้ครับทุกคนของแท้เพชรแท้ของจริงครับทุกคนน้องสามารถดึงดูดคนให้ไปซื้อสินค้าแล้วก็กระตุ้นยอดขายมากยิ่งขึ้น วันที่เขาจัดแคมเปญครับทุกคนสาหร่ายเถ้าแก่น้อยกับวันนั้นที่ วิสโก้โฮเซลนะครับจริงๆที่บอกว่าโอ้โห ห้างแตกกันเลยทีเดียวครับทุกคนห้างแตกไม่พอนะครับสาหร่ายเถ้าแก่น้อยก็ขายดิบขายดีบางคนบอกว่าซื้อสาหร่ายวันนั้นคือโอ้โหเยอะมากๆเลยนะทุกคนแล้วก็ห้างเขาก็กระตุ้นยอดขายมากยิ่งขึ้นนะคนก็มาดูของมาซื้อของนะครับเยอะมากขึ้นบางคนอาจจะไม่เคยเข้าห้างวิสโก้โฮเซลเลยแต่พอมาวันนั้นเนี่ยเราก็จะมาดูของว่าเอ๊ะอันนี้ถูกอันนี้ถูกอันนี้ถูกวันหลังเนี่ยก็จะกลับมานะครับซื้อของที่ห้างเขานั่นเองครับทุกคนเนาะก็ถือว่าเป็นการตลาดโอ้โห ลูกสาวเก่งมากๆอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับตอนนี้คือเป็นข่าวทั่วประเทศแล้วก็เป็นขวัญใจมหาชนไปแล้วเนาะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงยินดีกับทุกความสำเร็จยินดีกับพ่อโจด้วยกันแล้วกันนะครับทุกคนเนี่ยน้องก็ได้ใจทางด้าน ผู้บริหารสุดๆนะครับอุ๋งอิ๋งวันนั้นน้องก็แบบมาในชุดสีแดงชุดนี้เลยนะครับทางนักข่าว ที เอ็น เอ็น เขาก็พูดดีนะครับคุณอุ๋งอิ๋งรัตนาพรนะครับทุกคนเนาะก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์สาหร่ายเถ้าแก่น้อยไปนั่นเองน่ารักมากๆลูกสาวนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับและตอนนี้ถือว่าฮอตมากๆน้องก็เป็นขวัญใจมหาชนไปเป็นที่เรียบร้อยได้เซ็นสัญญากับสาหร่ายเถ้าแก่น้อยไปเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองครับทุกคนนะปังมากๆเลยนะครับก็ขอให้น้อง ปังๆเปรี้ยงๆแบบนี้ตลอดไปและเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนผลิตภัณฑ์อื่นเนี่ยนะครับเขาเล็งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไว้แล้วแหละคิดว่ามีหลากหลายแล้วแหละแต่ว่ากำลังจะเคาะกำลังจะดูทิศทางตอนนี้สาหร่ายเถ้าแก่น้อยถือว่ากลับมาเปรี้ยงมากๆในภาคอีสานแล้วก็จริงๆไม่ใช่ได้แค่ภาคอีสานนะคือคนที่มาจ้างน้องเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยได้ทุกภาคจริงๆนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นเหนือใต้นะครับภาคกลางคือแฟนคลับอุ๋งอิ๋งอยู่ทุกภาคจริงๆอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วครับทุกคน สาหร่ายเถ้าแก่น้อยถือว่าฉลาดมากๆอุ้ยมองว่าเขาฉลาดมากๆเลยนะและที่สำคัญคิดว่าหนึ่งในผู้บริหารเนี่ยน่าจะเป็นแฟนคลับน้องด้วยนะครับถึงได้มา เรียกอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปเป็นพรีเซนเตอร์แบบนี้กันเลยทีเดียวนะทุกคนก็ ปังมากๆวันนี้ดูอุ๋งอิ๋งออกทีวีอีกแล้วนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เชื่อว่าหลายคนก็คงภูมิใจในตัวน้องมากๆ เหมือนวิ่มข่าวกระแสนี่แหละ คือภูมิใจมากๆ อ่า ก็อยู่กับทุกคนด้วยนะครับ พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับสนับสนุนน้องยังไงวันนี้น้องก็ได้รับผลตอบแทนแบบนั้นแล้วนะครับ อย่างที่บอกว่าตอนแรกเราไป อ่า เชียร์น้องโหวตน้องนะครับ กับการดันให้น้องเป็นขวัญใจมหาชน จนถึงปัจจุบันนี้อุ๋งอิ๋งก็เป็นขวัญใจมหาชนไปแล้วนั่นเองครับทุกคนเนาะ กับรางวัลการันตีนะ อย่างที่บอกนะครับทุกคนนะ ปังมากๆ ลูกสาวนะครับ วันนี้ก็เอา อ่า เรื่องราวของอุ๋งอิ๋งนะครับ มาฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนเนาะ กับการได้รับเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ ตอนนี้คือแบบโอ้โห นะครับทุกคนดูสิ
สิก็เป็นหนึ่งในช่องทางที่มีโอกาสในการเติบโตของผลิตภัณฑ์ได้อีกมากด้วยค่ะสำหรับเถ้าแก่น้อยถ้าย้อนกลับไปการใช้กลยุทธ์ Idol Marketing เชื่อมระหว่างแบรนด์ไป Idol Idol ไป Idol ไปผู้บริโภคเนี่ยก็เป็นการสร้างการรับรู้เข้าถึงกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่เป็นกลุ่มเป้าหมายที่ผ่านมาก็จะมีไปนับนับดูนะมีสี่หนุ่ม เอฟ โฟร์ หกสาว บี เอ็น เค สี่สิบแปด เซฮุน เอ็กโซ
อ่า
นี่คุณกราฟคณาวุฒิชีพฤกษ์นุนิวชวรินทร์เป็นต้น
ค่ะ อ๋อ
ไปที่คนเยอะจริงๆอืม
ค่ะ เขามุ่งมั่นกับ Idol Marketing มาโดยตลอดนะ แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เป็นไลฟ์สไตล์ลูกทุ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ
โอ้โหทุกคน อุ๋งอิ๋งก็สุดมากลูกสาวเนาะ นี่เป็นครั้งแรกเลยที่สาหร่ายเถ้าแก่น้อยเลือกนะครับ เลือกคนลูกทุ่งหรือว่าเลือกคนที่เป็นหมอลำนั่นก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคนแรก โคตรปังลูกสาวนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับ แล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ฝากพ่อพ่อแม่แม่ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับ ฝากกดแชร์ด้วยนะ